สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสุดยอดเรือรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ลำหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเรือที่ทางกองทัพเรือเยอรมนีหรือว่า Kriegsmarine เนี่ยภาคภูมิใจมากที่สุดแล้วนะครับ1ใน 4 เรือประจันบานของเยอรมนีที่เคยเข้าประจำการในช่วงสงครามโลก ราชาแห่งทะเลแอตแลนติก Bismarck นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับผมสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเจ้าเดิมของเรานั่นก็คือเกม World of Warship นั่นเองนะครับ สุดยอดเกมยุทธนาวีแห่งยุค และในวันนี้เนี่ยทาง World of Warship เนี่ยก็มีของมาแจกกันตามเคย จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูกัน ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรือรบ Bismarck กันว่าเรื่องราวประวัติความน่าสนใจที่มาที่ไปของมันว่าทำไมเนี่ยมันถึงเป็นสุดยอดเรือรบของกองทัพเรือเยอรมนีที่ทางอังกฤษเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะทุ่มกำลังในการตามล่าและทำลายมัน จึงเกิดวลีเด็ดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับผมในสมัยนั้นเลย มันคือ Hunt for Bismarck นะครับผมหรือการตามล่า Bismarck เรื่องราวของมันจะเป็นยังไงกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มทำความรู้จักกับสุดยอดเรือประจันบาน ราชาแห่งทะเลแอตแลนติกลำนี้กันเลยดีกว่านะครับซึ่งก่อนที่เราจะมาดูdetail ของมันนะครับว่ามันเจ๋งยังไง ขนาดปืนใหญ่เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูประวัติศาสตร์ของมันกันก่อนดีกว่า เรือ Bismarck เนี่ยนะครับผมคือหนึ่งในเรือประจันบานชั้น Bismarck ที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมด 2 ลำด้วยกัน โดยที่ลำที่2เนี่ยจะมีชื่อว่าเรือเทอร์พิสซึ่งชื่อ Bismarck เนี่ยนะครับผมตั้งตามรัฐบุรุษและรัฐมนตรีนะครับผมหรือ Chancellor ของจักรวรรดิเยอรมันคนแรกที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนั่นก็คือออตโต วอนบิสมาร์กด้วยระวางขับน้ำเต็มที่นะครับผมถึง 50,000 ตันเนี่ยทำให้เรือ Bismarck เนี่ยกลายเป็นเรือประจันบานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เข้าประจำการในสมัยนั้นนะครับผมต้องบอกว่าในสมัยนั้นนะก่อนที่เรือเทอร์พิสนะครับผมซึ่งเป็นเรือคลาสเดียวกันที่มีระวางขับน้ำหรือน้ำหนักเนี่ยที่มากกว่าจะเข้ามาครองตำแหน่งนี้ไป ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเรือยามาโตยังไม่เกิดนะครับผมเรือชั้น Bismarck เนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นแล้วที่มาของเรือ Bismarck เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาภายใต้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Ersatz Hannover ซึ่ง Ersatz Hannover เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือโครงการที่จะพัฒนาและสร้างเรือประจันบานขึ้นมานะครับผมเพื่อทดแทนเรือประจันบานรุ่นเก่าอย่างเรือหลวง SMS Hannover ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเรือแบบ Pre-Dreadnought นะครับผมหรือเป็นเรือประจันบานยุคแรกเลย ถูกใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 คือมันเก่าไปแล้ว เพราะในขณะเดียวกันเนี่ยทางกองทัพฝรั่งเศสกองทัพอังกฤษเนี่ยก็ได้พัฒนานะครับผมกองเรือของตัวเอง ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและใหม่ขึ้น บวกกับอีกหนึ่งเหตุผลเนี่ยนะครับผมคือสนธิสัญญาของทางเยอรมันและอังกฤษนั่นก็คือ Anglo-German Naval Treaty นะครับผมสนธิสัญญานี้มันคืออะไร มันคือสนธิสัญญาที่จะระบุว่ากองทัพเรือเยอรมันเนี่ยนะครับห้ามมีขนาดใหญ่เกิน 35% นะครับผมของกองทัพเรืออังกฤษ คือเรียกได้ว่าเป็นการคุมเขี้ยวเล็บของเยอรมนีเลย นี่นะครับจึงเป็นเหตุผลที่เยอรมนีเนี่ยเลือกที่จะตัดสินใจไปมุ่งกับโปรเจกต์ที่จะพัฒนาเรือประจันบานนะครับผมให้มีความยิ่งใหญ่ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าไปเน้นที่จำนวนของตัวเรือ นี่เนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกองทัพเรือของเยอรมนีเนี่ยถึงมีขนาดเล็กมากๆเลยในตอนเริ่มสงคราม แต่ดันมีเรือประจันบานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปในตอนนั้นเลยนะครับ โดยที่การสร้างเรือ Bismarck เนี่ยนะครับผมมันเริ่มถูกสั่งนะครับผมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 1935 และสร้างเสร็จและถูกปล่อยลงน้ำเนี่ยในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 1939 ก็ตรงกับวันวาเลนไทน์เลย ซึ่งก็ได้เข้าประจำการกับกองทัพเรือในเวลาต่อมานะครับในวันที่ 24 สิงหาคมปี 1940 ถูกสร้างขึ้นนะครับผมในอู่ต่อเรือโบลมอุนฟอสในเมืองฮัมบวร์ก ทีนี้เนี่ยนะครับผมเรามาดูกันที่ลักษณะเฉพาะของมันดีกว่าว่าเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมมันมีน้ำหนักเท่าไหร่มีอาวุธอะไรกันบ้างเรามาเริ่มกันที่ขนาดของมันกันก่อนเลยดีกว่านะครับอย่างที่เราได้บอกไปว่าขนาดของมันเนี่ยด้วยความที่เป็นเรือเนี่ยนะครับผมเราจะวัดกันที่ระวางขับน้ำซึ่งระวางขับน้ำมาตรฐานของมันเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 41,700 ตัน เต็มที่ที่ 50,900 ตัน ก็นับว่าเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตอนนั้น แต่ถ้าเกิดเอามาเทียบกับเรือในยุคปลายสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมที่เป็นเรือใหญ่ๆในอย่างยามาโต้หรือว่าไอโอวาเนี่ยนะครับก็นับว่ามีขนาดที่เล็กกว่ากันมากๆเลย ความยาวของมันตลอดลำเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 251 เมตร ความกว้างนะครับผมอยู่ที่ 36 เมตร และกินน้ำลึกนะครับผมตั้งแต่ 9.3 เมตร จนถึงเต็มที่เนี่ยนะครับผมที่ 10.2 เมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 30.1 นอตก็นับว่าเป็นเรือประจันบานที่ไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่นะครับพิสัยเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับผมหรือว่าระยะที่มันสามารถปฏิบัติการได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,525 ไมล์ทะเล ด้วยความเร็ว 19 นอตนะครับอัตรากำลังพลเต็มที่เนี่ยอยู่ที่ 2,092 นาย ประกอบไปด้วยพื้นที่ quarter ของนายทหารเนี่ยนะครับผม 103 นาย และ crew quarter หรือว่าพื้นที่ลูกเรือเนี่ยอยู่ที่ 1,989 นาย และส่วนของอาวุธเนี่ยก็เรียกได้ว่าพกกันมาเต็มที่เลย ปืนหลักเนี่ยนะครับผมจะเป็นอาวุธปืน SKC 34 ลำกล้อง 38 เซนติเมตรหรือว่า 380 มิลจำนวนทั้งหมดนะครับผม 8 กระบอกอยู่ในป้อมปืนแฝด4 ป้อม ก็คือนะครับผมป้อมหนึ่งเนี่ยจะมีไอ้ปืน 380 มิลเนี่ย2อัน และอาวุธรองเนี่ยประกอบด้วยปืน L55 ลำกล้อง 15 เซนเนี่ยนะครับผม 12 กระบอก ปืน L65 ลำกล้อง 10.5 เซน 16 กระบอกปืน L83 ลำกล้อง 3.7 เซน 16 กระบอก และปืนปตอ 2 เซนติเมตรเนี่ยนะครับผมอยู่ทั้งหมด 12 กระบอก นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมเรือลำนี้เนี่ยยังสามารถบรรทุกเครื่องบินลาดตระเวนรุ่น Arado RR 196 ในโรงเก็บเครื่องบินแล้วก็มีเครื่องดีดแคตาเพลมาด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรือ Bismarck เนี่ยนะครับผมยังติดตั้งเรดาร์ค้นหารุ่นฟูโม 23 เนี่ยจำนวน 3 ชุดติดไว้ด้านหน้าเรือ ด้านท้ายเรือและอยู่บนพื้นที่ส่วนบนสุดของเสากระโดงเรือด้วยทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่เกราะของมันกันบ้างดีกว่า กราบเรือเนี่ยนะครับผมเกราะก็จะมีหลายส่วนนะครับผมมีขนาดแตกต่างกันไปตั้งแต่ 145 มิลลิเมตรจนถึง 320 มิล และส่วนของ deck นะครับผมหรือดาดฟ้าเรือเนี่ยจะมีขนาดที่ 110 จนถึง 120 มิลลิเมตรผนังเรือจะอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรป้อมปืนเนี่ยนะครับผมก็มีตั้งแต่ขนาด 130 จนถึง 360 มิลลิเมตรเลย โอ้โห คือป้อมปืนเนี่ยนะครับผมเกราะหนามาก และส่วนของหอบังคับการเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ 360 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยทุกคนสามารถไปศึกษาด้วยตัวเอง และสามารถเป็นเจ้าของเรือลำนี้ได้ในเกม World of Warship เลยนะครับผมเนี่ยจะไม่พูดนะว่าเกมนี้เนี่ยมันสนุกขนาดไหน แต่ผมจะมาบอกว่าจุดที่ผมชื่นชอบเกมนี้มากที่สุดเนี่ยมันคือความเสมือนจริงนะครับผมคือเรียกได้ว่าเรือแต่ละลำที่มาโผล่ในเกมนี้เนี่ยสมรรถนะประสิทธิภาพและข้อมูลต่างๆของเรือแต่ละรุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามของจริงในชีวิตจริงที่ถูกใช้ในสงครามจริงในสงครามโลกครั้งที่2นะครับเรียกว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมาสร้างในเกมให้สมจริงที่สุดนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้สามารถเข้าถึงและศึกษาเรือรุ่นต่างๆได้เข้าใจง่ายที่สุดและอินไปกับมันและถ้าเกิดทุกคนเนี่ยกลัวว่าถ้าเข้าไปเล่นตอนนี้เนี่ยจะตามผู้เล่นอื่นไม่ทันทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็ได้ใจดีนะครับผมมอบโค้ดของขวัญต่างๆนะครับผมให้กับแฟนคลับช่อง History World ของเราสามารถเอาไปใช้ในเกมได้นะครับเรียกได้ว่า Exclusive สุดๆเลยโค้ดก็ตามนี้เลยนะครับนี่หรือทุกคนเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยสมัครในนั้นนะครับผมและคุณก็จะได้ของรางวัลเป็นเรือพรีเมียมถึง3ลำของ3ชาตินั่นก็คือเรือชาร์ลสตันเรือมิคาสะและเรือออโรรานอกจากนี้เนี่ยยังมี skin นะครับผมให้ถึง 20 skin ด้วยกันเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมคุณจะได้สิทธิ์ของ Premium Account เนี่ยนะครับผมถึง 7 วันเรียกได้ว่านะครับผมถ้าเกิดสมัครปุ๊บเนี่ยเล่นใน 7 วันนั้นน่ะคุณก็สามารถเล่นตามผู้เล่นเก่าได้อย่างสบายๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นแล่น Bismarck รอทุกคนอยู่ในเกม World of Warship นะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับทีนี้เนี่ยเรากลับมาดูเรื่องราวของ Bismarck ของเรากันต่อดีกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้ที่มาเราก็ได้รู้ลักษณะพิเศษของมันทีนี้เนี่ยเรามาดูปฏิบัติการของมันและจุดจบของเรือลำนี้กันดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเรือ Bismarck เนี่ยนะครับผมจะเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือเยอรมนีแต่มันเนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกใช้ในปฏิบัติการเนี่ยเพียงปฏิบัติการเดียวเท่านั้นเองมันคือปฏิบัติการทางทะเลไรเนบุงปฏิบัติการนี้เนี่ยนะครับผมจะประกอบไปด้วยเรือรบเยอรมนีทั้งหมด2ลำนั่นก็คือเรือประจันบาน Bismarck และเรือลาดตระเวนหนักหรือว่า Heavy Cruiser Prinz Eugen นะครับซึ่งปฏิบัติการนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 27 พฤษภาคม ปี 1941 เป้าหมายของปฏิบัติการนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการสกัดกั้นการลำเลียงยุทธปัจจัยและเสบียงต่างๆนะครับผมจากฝ่ายสัมพันธมิตรไปยังสหราชอาณาจักรในพื้นที่ของทะเลแอตแลนติกและทะเลบอลติกนั่นเองในวันที่ 24 พฤษภาคมปี 1941 เนี่ยนะครับเรือ Bismarck และเรือ Prinz Eugen เนี่ยได้ถูกทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยตรวจพบเข้าทำให้ทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยนะครับผมได้ส่งเรือรบไป2ลำไปดักโจมตีนะครับผมอยู่ที่ช่องแคบเดนมาร์กซึ่งเรือรบทั้ง2ลำนั้นเนี่ยนะครับผมก็คือเรือหลวง Prince of Wales และเรือหลวงฮูดนะครับผมซึ่ง Prince of Wales เนี่ยจะเป็นเรือประจันบานส่วนเรือหลวงฮูดเนี่ยนะครับผมจะเป็นเรือประจันบานลาดตระเวนหรือว่า Battle Cruiser ที่นับว่าเป็นเรือธงเป็นเรือสัญลักษณ์ของกองทัพเรืออังกฤษแต่ก็เป็นเรือเก่าที่มีอายุเยอะแล้วซึ่งพอเรือของทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับผมมาเจอกันในช่วงเวลา 5:30 เนี่ยก็ได้เกิดการนะครับผมยิงปะทะกันแลกซาโวใส่กันเรือ Bismarck และเรือ Prinz Eugen เนี่ยได้ทำการระดมยิงใส่เรือธงของอังกฤษนั่นก็คือเรือ HMS Hood เนี่ยทำให้เรือ Hood เนี่ยนะครับผมจมลงใต้ทะเลไปส่วนเรือ Prince of Wales เนี่ยก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยและต้องทำการถอยออกไปนะครับซึ่งเมื่อข่าวการจมของเรือฮูดเนี่ยล่วงรู้ถึงหูของนายกรัฐมนตรีอังกฤษหรือวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยนะครับผมก็โกรธเป็นอย่างมากเลยและได้ออกคำสั่งหนึ่งมานะครับนั่นก็คือจมเรือ Bismarck ให้ได้ทำให้กองเรือของอังกฤษแทบจะทุกลำที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ทะเลบอลติกเนี่ยนะครับได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ให้ตามล่าเรือ Bismarck ซึ่งในช่วงประมาณ 9 นาฬิกาเนี่ยนะครับผมเครื่องบินปีก 2 ชั้นของอังกฤษที่เป็นเครื่องบินตอร์ปิโดเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีเรือ Bismarck ระดมทิ้งตอร์ปิโดนะครับผมใส่เป้าหมายหลักของพวกเขาทำให้เรือ Bismarck เนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะในส่วนของหางเสือเรือทำให้เรือเนี่ยทรงตัวไม่ได้นะครับผมและแทบจะควบคุมทิศทางไม่ได้เลยนั่นเนี่ยนะครับผมจึงทำให้เรือรบของอังกฤษจำนวน4ลำเนี่ยสามารถตามเรือ Bismarck จนเจอและก็ได้ทำการนะครับผมยิงต่อสู้กันถล่มเรือ Bismarck จนเสียหายอย่างรุนแรงจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมผู้บังคับการลูเจนซึ่งเป็นผู้บังคับการเรือ Bismarck เนี่ยเห็นทีท่าว่าเรือเนี่ยจะไปต่อไม่ได้แล้วจึงได้ออกคำสั่ง scuttle หรือว่าจมเรือลงไปนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้เรือเนี่ยนะครับผมถูกยึดไปโดยกองทัพเรือของอังกฤษและนี่เนี่ยนะครับผมก็เป็นจุดจบของสุดยอดเรือที่ทางเยอรมันภูมิใจนะครับผมอย่างเรือประจันบาน Bismarck นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบกันไหมกับเรื่องราวของเรือ Bismarck ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากฟังเรื่องราวอะไรกันอีกนะครับผมเกี่ยวกับยุทธนาวีหรือว่าสงครามสมรภูมิการรบอะไรก็ตามบนโลกใบนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและก่อนจากกันเนี่ยอย่าลืมนะครับผมเกม World of Warship เกมการรบทางทะเลยุทธนาวีที่สมจริงที่สุดที่ทุกคนสามารถเข้าไปเล่นกันได้อย่างฟรีๆมีเรือให้เล่นมากมายหลายลำเลยนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะทุกคนไปเจอกันในเกมนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ